ฮาลาลจานอร่อยสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ช่วงฮาลาลจานอร่อยวันนี้นะคะกับผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตาต้นสนมาพบกับคุณผู้ชมตลอดช่วงเดือนรอมฎอนค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณปราณีอับดุลสลามเจ้าของร้านอาหาร Chillax มาร่วมพูดคุยและทำอาหารร่วมกันกับเราค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
นานีคะอยากให้นานีเล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับร้านอาหารให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมแล้วก็รับฟังนิดนึงค่ะ
แต่เดิมมาก็ทำเป็น Chillax Catering นะคะรับจัดงานเลี้ยงนอกสถานที่ในรายวันก็เราก็จะมี
อืม ค่ะ
Chillax คาเฟ่อยู่ที่ขนส่งพื้นที่
อืม
4 ค่ะ
ค่ะ
กลางซอยนะคะ กลางซอยขนส่งก็เป็นในแนวอาหารจีนแล้วก็มีตามสั่งเพิ่มขึ้นมานะคะ
อืม ใครกำลังมองหาร้านอาหารจัดเลี้ยงนะคะก็สามารถติดต่อนานีมาได้เลยนะคะหรือว่าใครอยากลองเข้าไปชิมอาหารก่อนก็เข้าไปที่ซอยขนส่ง4ได้
ยินดีค่ะ เพราะว่าเราก็ทำมาเป็นเวลามากกว่า 10 ปีแล้วอะค่ะ
อืม
Chillax ก็ให้บริการงานจัดเลี้ยงแต่งงานมาตั้งแต่ระดับ100จนถึงเป็นระดับ 5,000 ท่านเราก็ทำมาแล้วค่ะ
อืม เยอะมากๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะชวนนานีนะคะมาทำอาหารร่วมกันกับเราค่ะเมนูที่เลือกทำวันนี้คือเมนูอะไรนะคะ
ข้าวต้มปลากระพงค่ะ ในเดือนรอมฎอนนี้เผื่อว่าจะมีประโยชน์กับครอบครัวที่เอาไปทำไม่ได้ยากง่ายๆนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าทานแล้วเบาๆท้องค่ะสูตรนี้จะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำค่ะวัตถุดิบจะมีอะไรบ้างคะนานี
มันจะแยกเป็น3ส่วนนะคะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำซุปว่าเราต้องปรุงยังไง
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของน้ำจิ้มนะคะ
ค่ะ
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะคะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือเทคนิคในการทำปลาให้ไม่คาว ลวกปลาให้ไม่คาวค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มทำน้ำซุปกันนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำ
น้ำสต๊อกค่ะ
สต๊อกนะคะ
น้ำสต๊อกคือต้มกระดูกไก่นะคะ ขณะที่ต้มอยู่เนี่ยค่ะ เราใส่เครื่องได้เลยค่ะ
อืมไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอเดือดค่ะ เพราะว่าอันนี้คือน้ำต้มกระดูก
ค่ะ
เครื่องที่จะใส่นะคะ ก็คือรากขึ้นช่ายค่ะ ขาดไม่ได้นะคะรากขึ้นช่ายจะทำให้หอมนะคะแล้วก็รากผักชี
อืม ค่ะ อันนี้ต้องทุบไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาต้มไปเขาก็มีกลิ่นค่ะ
ใส่ทั้งต้นเลย
แล้วก็ข่าสัก2แว่นนะคะ แล้วก็ข่าผงนิดหน่อยค่ะ มันก็จะทำให้รสชาติของน้ำเนี่ย
อืม
มันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วก็ใส่พริกไทยนิดนึง
อืมค่ะ ค่ะ
นิดหน่อยพอนะคะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปค่ะปรุงรสด้วยเกลือ
ค่ะ เกลือ
เกลือนิดนึงนะคะ มันจะช่วยชูรสนะคะ เกลือนิดหน่อยพอนะคะสำหรับ1ถ้วย
ค่ะ
แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ
จะเพิ่มความกลมกล่อมนิดนึงนะคะ
ค่ะมันเพิ่มอยู่แล้ว แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงค่ะน้ำมันหอยก็สัก1ช้อนเนี่ยค่ะ
แล้วต่อ อืม
ช้อนเล็กๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ให้เดือดก็คือการทำน้ำซุปนะคะ
ให้
ระหว่างที่เราทำน้ำซุปอยู่เนี่ย เราก็จะมาคุยถึงเรื่องน้ำจิ้มได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะส่วนประกอบก็คือจะมีกระเทียมขิงนะคะแล้วก็พริกขี้หนูจินดาเนี่ยแหละค่ะขาดไม่ได้เลยคือเต้าเจี้ยวเอาทุกอย่างเนี่ยค่ะเอากระเทียมสับขิงสับแล้วก็พริกค่ะสับทั้งหมดเนี่ยค่ะเอาเต้าเจี้ยวใส่ลงไปนะคะแล้วก็บีบมะนาวลงไปใส่น้ำตาลอีกนิดหน่อย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ด้วย ค่ะ อืม ค่ะ
เค็มไม่ต้องใส่แล้วค่ะเต้าเจี้ยวเค็มแล้ว
อืมก็คือมีความเค็มของเต้าเจี้ยวอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เดี๋ยวเรากลับมาดูที่น้ำซุปกันต่อนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ อ่า พอเสร็จแล้วเราต้องช้อนมันออกนะคะกรองออก
กรองออกอีกทีหนึ่งให้น้ำซุปใส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาน้ำซุปไปกรองกันอีกทีหนึ่งนะคะจะได้ให้มีความใสขึ้น
ค่ะ
ค่ะในส่วนของปลามีวิธีการทำให้ปลาไม่คาวไหมคะ
ล้างสะอาดเสร็จแล้วนะคะหั่นเลยนะคะหมักกับแป้งมันค่ะเคล้าเขาไว้ประมาณสัก5นาทีแล้วก็ล้างออกแล้วก็เอาไปต้มต้มโดยการที่ใส่น้ำเปล่าแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม อืมเพื่อดับกลิ่น
ดับกลิ่นคาวปลาเราจะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ
อา อันนี้เราก็จะใช้เป็นปลากะพง
ปลากระพงขาวเนี่ยแหละค่ะตัวใหญ่มันจะทำให้ได้เนื้อค่ะ
อืม อืมขั้นตอนต่อไป
ค่ะเราก็เอาปลาเนี่ยนะคะเรียงลงบนข้าวได้เลยค่ะ
อืม
เราก็เรียงปลาให้สวยงามตามความชอบเลยค่ะชอบมากใส่เยอะเลยค่ะ
ชอบทานเยอะก็ใส่เยอะ <chuckles>
ชอบ ใช่ค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็
โรยด้วย
จะวางนิดนึงแล้วก็นะคะ
อันนี้เป็นใบขึ้นฉ่ายพอเดือดแล้วเราก็ตักน้ำซุปใส่ได้เลย
ใบขึ้นช่ายค่ะ เราก็ตักน้ำซุปใส่เลยนะคะ
จริงๆกลิ่นน้ำซุปจะมีความหอมของตัววัตถุดิบที่เราใส่ไปนะคะทั้งรากผักชีรากขึ้นฉ่ายตัว
ค่ะ
ข่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเสริมให้หอมมากขึ้นก็คือโรย กระเทียมค่ะเป็นอันว่าเสร็จรับประทานได้เลยค่ะ
ได้ อืม
นี่ค่ะ
อันนี้น้ำซุปจะมีความใสนะคะที่เราเอาไปกรองกันมาเรียบร้อย
นี่ค่ะหน้าตาก็ประมาณนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูที่ชื่อว่า
ข้าวต้มปลากระพงค่ะ
เรียกได้ว่ามีความน่าทานแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะอยากให้นานี่นะคะสรุปเทคนิคเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านจะได้เอาไปทำตามค่ะ
ทำยังไงไม่ให้ปลามันมีกลิ่นคาวล้างสะอาดเสร็จแล้วนะคะหั่นเลยนะคะหมักกับแป้งมันค่ะเคล้าเขาไว้ประมาณสัก5นาที
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ล้างออกแล้วก็เอาไปต้มต้มโดยการที่ใส่น้ำเปล่าแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะปลาเราจะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะจะทำเป็นจานหรือจะทำเป็นหม้อใหญ่ได้หมดค่ะแต่ไม่ควรแช่ไว้นานข้าวจะอืดแล้วทำให้ไม่อร่อย
อืม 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 ถ้าจะทานเราค่อยมาตักน้ำซุปใส่อย่างงี้ดีกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ อย่างนั้นก็จะทำให้แบบอร่อยอะค่ะเพราะว่าข้าวมันจะไม่ดูดน้ำมากเกินไปนะคะ
อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่น่าสนใจอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะในช่วงเดือนรอมฎอนนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะก็สามารถดูขั้นตอนการทำแล้วก็นำไปปรับใช้ได้นะคะหรือว่าใครอยากชิมอาหารนะคะจากร้าน Chillax ก็แวะมาทานได้นะคะร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะคะน้านี
ค่ะอยู่ที่ถนนร่วมพัฒนานะคะซอย5หรือว่าขนส่งพื้นที่4ที่ไปต่อทะเบียนกันนะคะไปสอบขับขี่กันนั่นแหละค่ะบ้านเราจะอยู่ตรงกลางซอยของซอย
อื ม
5 ค่ะ
อืม
ใช้ชื่อว่า Chillax คาเฟ่นะคะที่ตรงนั้นน่ะก็จะเป็นอะไรที่บริการด้วยติ่มซำนะคะแล้วก็อาหารจีนหลากหลายเชิญได้ค่ะหรือว่าใครจะมีโครงการที่จะจัดงานเลี้ยงงานแต่งงานงานใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยทางเราก็บริการนะคะมาเป็น10 กว่าปีแล้วค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านอาหารละศีลอดอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อไปทางเพจก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรไปทางร้านก่อนก็ได้เพื่อจองที่นั่งเข้ามานะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ทางรายการต้องขอขอบคุณน้านีมากๆค่ะ ที่เข้ามาร่วมพูดคุยนะคะ แล้วก็ทำอาหารร่วมกันกับเราค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ทางรายการมีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตาต้นสนมอบให้กับผู้ร่วมรายการด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางรายการร่วมกับผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตาต้นสนทำบุญในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ โดยการมอบผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นนะคะ ให้กับมัสยิดหรือว่าองค์กรที่นานีต้องการจะทำบุญนะคะ วันนี้เป็นที่ไหนนะคะ
เราอาจจะต้องแบ่งเป็น2มัสยิดนะคะเพราะว่าเอาไปให้ร่วมให้ทำอาหารละศีลอดนะคะก็คือที่มัสยิดยำวินอิควานลัมมตนอย
ค่ะ อืม ค่ะ
กับอีกที่หนึ่งก็คือซีรอตุนยันนะค่ะก็อยู่ทางหลวงแพ่งค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ช่วงฮาลาลจานอร่อยหมดเวลาลงแล้ว ดิฉันและคุณปราณีขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไป อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ